พี่น้อง มาโอ้ยปอฝ่าย ตอนสอน ดอกไงบ่จะว่า โอ้ย มันจะหลายอยู่สวัสดีค่ะวิธีสารบ้านยายปริก
แดงแล้วเหรอบริเก
พามาเก็บเห็ดเลยพี่น้องเก็บเห็ดภู ภู ภูอย่างเนาะมองนี่มุขากับบ่ฮู้เด้อ มึงบรรยากาศคนไปแล้ว กินข้าวแล้วแล้วก็ลงไปปะน้อง
โอ้ย
ไปไปไป
โอ้ยเอาบวงโบราณเดี๋ยวมา
ไปไปไป
สดสดสด
เดินทางเดินทางเออมิตรพีสดอย่างดีแล้ว
บาทสิบบาทเช้าสด
โอ้ยทำเลงามเนาะปุ่นน่ะโอ้ยหมอกพี่น้อง หมอกงามนะ
ถามว่าวงธรรมชาติบ่เคยเห็นดอก
โอ้ธรรมชาติต้องหายใจคล่องปอด
บ้านบ่มี บ้านนี้บ้านบ้านข่อยบ่เคยมี
หายใจคล่องปอดบ้านเมื่อก่อนบ่เคยมีภูเนาะ
อืมคนเลยมาเบิ่ง
เออ
เรื่องลาบก็เห็นดูล่ะ ตรงนี้ละ
จากแล้วมันบ่ปลูกปลูกมันบ่ทันปลูกมันบ่ทันปลูกดอกติ นี่เดี๋ยวเพิ่นขุดหลุมไว้เพิ่นบ่ทันปลูก
คนหลุมไว้รักไม่ไว้อยู่แต่ว่าถ้าละปลูก
อืมอืม เพิ่นสิปลูกของโอ้ถนัดถนัดปลูกแล้วเนาะที่กว้างปัน ปะปะปะ เห็นแล้วนะ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดเพาะดอกน้อยเถอะเห็ดเพาะปูก็ได้ ดอกน้อยเถอะละแม่ อ่า เจ้าไปแล้วได้ยิน ไปละค้างมอยู่ บ่ทันโอ้พี่น้องจ๋าจะไปผู้ใหม่ได้ป่ะ อืม เออมันตั้งบ่ทันตั้งบ่ออกบ่มันกำลังได้ฝนได้น้ำบ่เหรอ กำลังได้ฝนฝนกำลังตกบ่เนาะ เห็ดขมก็บ่ออกเนาะ เห็ดขมก็ไม่ออก โอ้ให้พ่อไฟป่ะ อันนี้พ่อไฟออกสิแสดงว่าให้พ่อหนังเขาออกไปสุดหนึ่งแหละเด้นี่ ไปไปไปลงไปผู้ใหม่พี่น้องไป ลง ไปผู้ใหม่ไปผู้ใหม่ไป อืมไปมองมองใหม่พี่น้อง เก็บผักนางหลอก บ่ได้เห็ดบ่ได้เห็ดพอก็เอาผักนางหลอก พี่น้อง ต้นใหญ่อยู่เนาะ เอา จอย ลงแล้วเพิ่นลงแล้ว เก็บผักนางหลอกพี่น้อง ผักนางหลอกผักนางหลอก ไอ้ตีหลอกนางหลอกนางหลอก เอออุ้ยอุ้ยโอ้ดังปดมึง นี่แนวใดพี่น้อง เอาไปเกียงกันหน่อไม้เกียงใส่หน่อไม้โอ้ เจ็บ จอยบ่ทันลงมาดิ ลงลงทางอื่นหรอบ่ เออ ไปจะกำเดี๋ยวยังไปพูดไม่จังไปเก็บตืมกันพี่น้องปะเขาจะลงไปละปะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ผู้นี่บ่มีบ่มีบ่มีเห็ดพี่น้อง อันนี้จะผู้ได้ดอกเนี้ยปิดกับบ่ฮู้ ได้แต่พักนั่งหรอก ได้เห็ดผึ่งสามดอกนี่เอ้ยเห็ดผอเห็ดผอหนังสามดอก ไปพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าโอ้น้ำตกยายปิดกำลังเคยมาเห็นน้ำตก ผู้นี่ ผู้นี่มีน้ำตกพี่น้องหินแล้วมันหินแล้วมันนั่น ไอ้ คลิปนี้คลิปนี้ก็มีแต่ ความบรรยากาศมาฝากพี่น้องพี่น้องเอ้ยเมืองแนวใด <laughs> ตะลิตนเนาะ หาเห็ดกับบ่ทันได้ได้เห็ดอ้าวพ่อน้ำตกพี่น้องละน้ำตกงามงามเนี่ยกลับกล้องให้ดูนะทุกคน มันออกทีมงานเนี่ยน้ำตกโอ้น้ำตกก็สีสั้นยังว่าน้ำสิฝนสิมาอีกเด้อพี่น้อง น้ำสีนี่ เขาบ่งบอกถึงว่าน้ำสิมาอันตรายอยู่เด้อ เนี่ย โอ้เขาเจ้าเอารถมาล้างซะบ่ เขาเจ้าเอารถมาล้างน้ำตกซะบ่ อืม ไปเบิ่งไกลๆก็ดู โอ้บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน น้ำตก เอารถติด เอารถติด เอารถมันติดตัวนั้นนึกว่ารถมาล้างรถมันติดซะบ่ รถมันติดตัวนั้นก็ไปจอดคักแน่แท้ ไปจอดอัน ไปจอดใกล้คักแน่จ้านี่ อ่า อ๋อรถพวกอันนี้พวกนี้ปลาอ๋อ พวกไอ้ดูแลปลาพี่น้อง อืมโอ้น้ำตกไหมยายพี่กำลังมาเห็น จะมาจะมาพักผ่อนนะมื้อนี้เนาะเฮานี่ บ่ได้เฮ็ดนี่ เอามามาท่องเที่ยวเด้อจ้าทำมาท่องเที่ยวคน ท่องเที่ยวท่องเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศว่าเขาเจ้าเขาเจ้าขี่ขามมาจังสันแล้วตัวน่ะ เขาเจ้าขี่ขามมาจังสันเลยน่ะ เอามันเป็นทางบ่มองหัน โอ้ โอ้ขามบ่ได้แล้วก็มันรถเฮานี่ ขามบ่ได้แล้วไปเบิ่งไกลๆพี่น้องจ้ะ โอ้ บรรยากาศดีๆมื้อนี้ซ้ำมาท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ด เอามาเก็บบรรยากาศงามๆมาฝาก มาฝากพี่น้องจ้า ก่อน อู้น้ำตกงาม กำลังมาเห็นน่ะน้ำตกมัน เก็บบรรยากาศงามๆมาฝากพี่น้อง ฝากเพื่อนๆโอ้น้ำตกน้ำตกอีหยังเนี่ยพี่กระบอกหูเด้อพี่น้องจ้ามันพามา <laughs> น้ำตกอยู่ตรงภูมั้งมันก็จะเอารถ เอารถข้ามถนนเด้อพี่น้องนะจ้ะ รถติดบ่ยันนี่ ทีนี้เอาบรรยากาศน้ำตกงามๆมาฝากมาตอนจ้าพุ่น งามบ่พี่น้องอู้สีสีน้ำตกไหม เอาสีน้ำนั่นแหละเป็นตาย้านบ่พี่น้องว่า น่ากลัว สีน้ำเป็นน่ากลัวนะ น่ากลัวน่ากลัวค่ะ ไหนล่ะ ไหนมันก็ว่าเพิ่นใดข่อยยังบ่ทันใดอยู่ อืมเห็ดละโงกพี่น้อง อืมยายท้องได้เห็ดละโงกละโงกเหลืองหน่อย <laughs> โอ้ยมาตั้งกงตั้งไก่มึงดอกเห็ดนี่ล่ะ
มันเฮ็ดพอดอกนี้ก็ว่ามันเฮ็ดพอฝ่ายกว่าก็เลยบี
โอ้ย ก่อนละบ่เล่าใจแล้ว อืมเนี่ยเพิ่นใดขอยยังว่าท่านใดคือเพิ่นดอก
ง่ายก็ร้องได้มันก็มันก็ดอกใหญ่อยู่เด้ล่ะ
อืม อืมปิกได้ตั้งแต่นี้
เฮียเด้เอาเอาเอา
เออ ว่า <laughs> เอาได้หลายคือกันเด้อนี่นั่งหลอก ไอ้นั่งหลอกจ้ะ เด้อ อืมอยู่จังซี่ติ
อือ
อืม
มันต้องเบิ่งห้อยเขาเจ้าโอ้ก็ย้อนแบบนั้นมันมาขึ้นไปสูงๆบ่แม่เนาะ
อืมไปสูงสูงจังสิเห็น อืมละโงกเหลือง อืม สิเห็นบ่ล่ะ มันก็เห็นง่ายๆได้อละคันมันมี อ่ะไป ไปได้จะพักนั่งโล มันมันมันหมุนมันมันมันเถ่ามันบ่
ไปใส่
เออเออเฮ็ดใส่ธง ได้ล่ะ แต่เฮ็ดละโงกเถ่าหือแต่ดอกเถ่าเถ่า ว่ามุนนะพับ
อืม
อ๋อมีแต่ปนอย่างเดียวนะรุ่นนี้ เฮ็ดละโงก อืม ไปแต่พักนั่งโลกนะ อ๋อยังบ่ทันเห็นเห็ดอยู่พี่น้องเลย เห็ดเป็นดอกจังได เห็ดเป็นดอกจังได มันสิเบิดละเด้มันหมดรุ่นละเด้หนูว่าให้พอไหมมันบ่เห็นออก อันนี้มีเป็นชุดด้วยเนาะ
มันมันบ่
มันสิเป็นชุดอยู่บ่
มันเป็นแบบว่าผู้นึงมันสิออกมองไป
อืม อืม อืมดอกกระเจียวเถา ดอกกระเจียวกระเถา <laughs> มันได้ขายพุ่นเด้ได้ล่ะ
ตายเดี๋ยวรวดอืมเขาต้องพ่อนี่นี่คือจังสี่นั่นนั่นนั่น
ได้ล่ะได้ละดอก
อืม
อืมโอ้จังสั้นน่ะ
แม่น
อืมโอ้ย แล้วมาพามาเบิ่งอันนี้เพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นได้ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
กินน้ำสันดิ
<laughs> เต็มตา
มันอ่อนมันสบายแห้งบ่ได้ฮะนี่
แม่นมันเป็นสันไหลพ่อฝ่าย <coughs> ให้พ่อฝ่ายให้พ่อฝ่าย <coughs> บ่ค่อยปลื้มดอกให้พ่อฝ่ายผู้ขาน
กำลังเป็นเสียเด้อผมนี่เด้อ
<laughs> ทางนั้นก็เต็มตาแล้วเฮ็ดปวกเนาะ มันธรรมดา
แม่มาเที่ยวผมพี่แม่บ่ไป
เต็มอยู่เด้มาเคลียร์พี่ให้พ่อฝ่ายขันอยากได้ให้พ่อฝ่าย
บ่ได้อยู่บ่นี่ แม่ตานี่แม่
สิเอาให้เบิ่ง
แม่ เดี๋ยวให้พ่อฝ่ายมาเที่ยวพี่
ให้พ่อฝ่ายติ
พ่อฝ่ายวงเล็บ น่าที่พ่อให้พ่อหนัง ก็ที่พ่อดอกเมืองย่างว่าทัน พ่อหนังบ่เป็น ต้นไงเธอได้
เอ้ย สิบ่หาเฮ็ดพ่อฝ่ายได้อยู่นี่ก็สิได้หาตัวบ่มี เนาะ
ไอ้แกคือกันเด้แม่ก็บ่เอาเด้คือบ่เอาว่าแย่แล้วเอาโลดมึงจะให้บานเพิ่นกับพ้องบ่ได้บาน
อืม พ่อฝ่าย เฮ็ดพ่อฝ่ายหมองนี้ก็กี่ลาย จริงมันต้องมีเป็นพืชเด้ นี่ ปกติก็ต้องออกเป็นมูเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเนาะให้พ่อฝ่ายเนาะ ที่เคยได้
ก็น่ะ
ได้หลายแล้วอืมโอ้พอละเราต้องได้เห็นหลายแล้วตัวนี้ จะข่อยยางเบิร์นอยู่ข่อยบ่ข่อยบ่หาทำทาเป็นกาวซื้อดิ อันนี้ก็ได้เก็บคือเก่าดิ พี่น้องจ๋า ได้ปิกมาเห็นเห็ดเพาะหนังแล้วเห็ดเพาะหนังเลยจ้า นั่นเด้อ เห็ดเพาะหนังพี่น้องเห็ดเพาะหนังกวางไหลลงมา โอ้ หมดแล้วบ่ ดูทางนี้มาดูทางนี้ มีทัพพี่ขออยู่ทางนี้ด้วย นี่น้อง อืม เพาะหนังเห็ดเพาะหนังโอ้โห อืม อืมงามงาม เนาะ ดอกไงบ่จ้ะวะ โอ้ยจากสีมันจากตะออนซ้อน นี่เขาจะเอิ้นว่าเห็ดภูพี่น้อง นะ หลายๆอยู่ มาเก็บกันเออเป็นอย่างระบาดเห็ดเพาะฝ่ายพี่น้อง เอามาเมืองเห็ดเพาะฝ่าย นี่ นี่เขาจะอยู่อย่างนี้นะ ดอกไงอยู่เอออยู่ตรงนี้ดอกไงเนาะ เห็ดเพาะฝ่ายพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเดี๋ยวกลับกล้องดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะทุกคนนี่ เห็นปะ นี่แหละเห็ดเพาะฝ่ายเขาจะอยู่แบบนี้ เห็ดเพาะหนังเขาก็จะขลนเลย เห็นเป็นขลนเลยอันนี้เห็ดเพาะฝ่ายเขาจะมีเขาจะมีเยื่อขาวๆคุ้มอยู่ นี่แหละเห็ดเพาะฝ่ายด้วย แต่ว่าถ้าดอกใหญ่ก็เป็นจะเอาอยู่พี่น้อง คนแม่ควายเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้ามาเลี้ยงควายทั้งภู ระวังควายสน <laughs> ของก้นหายพอนี่แหละสน <laughs> มันตื่นคนอยู่เลยเนาะแง่แง่ แง่แง่ แง่แง่ <laughs> เออตาหักเท่านั้น เออตาหักแต่สองตัวน้อยๆไหม ย้อนในเสียงบอกได้ยินเสียงบอกกระโลงมาแล้วตรงเขาเจ้าต้องเลี้ยงควายวันนี้ยางไม่เห็นบวกน้ำโอ้ยแน่นอน บวกคุณๆน่ะแม่นเลย เอาควายก็บ่เคยเห็นคนควายก็ตื่นคนคือกัน <laughs> กินยากินยาลูก อ้าวมันตาหักนะ อืม น่ารักน่ารัก ไม่ใช่หนังตัวนี้อยู่นี่ ไม่ใช่หนังบ่หรือไม่ใช่ไฟออดโอ้ย <laughs> อาจำบ่เจ็บอาจำบ่เจ็บ
หนังก็อยู่ด้วยกัน
อืมโอ้จำบ่พี่น้อง <laughs> ดอกนี่ว่าไม่คิดว่า
เออแล้วจะไป เออกำลังจะไปเอียงต้นไม้เดี๋ยวเอียงเอียงกลางนั่นเนาะจะไปเอียงกลางนี่
โอ้ ย พี่น้องเอ้ย ไข่ใหญ่
กำลังสูกันว่าอุปนิ
โอ้ซ้อนซ้อน
เมียเนี่ยเดี๋ยวบาทมัน
โอ้ย
นี่ยังก็เถอะเลยอยู่ในบ่เคยคุยบ่เหยียบหัวคน
บรรยากาศเนาะ หาเห็ดผอได้หอเห็ดดอก
นี่ไก่อัน นี่ไก่ช่วยเขา
โอ้ยหอมคัก เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ พี่น้อง เฮ้ย ได้นางมันหมัน ได้ดอกใหญ่ดีเลยยาย สองดอกติดนี่ติดกันที่ไร ใหญ่ครับโอ้ยพอฝ่าย ตอนสอน เออสองดอกติดกัน ดูเคลียร์ก็ได้เลยทั่วไฟเนาะดูดูหาเออแม่นหาเอาอืมยังใส่ปากเลย
บ่ได้เคลียร์
เพราะว่าอัน เอ็นหนูบ่หาที่แรกนะ หนูเล่นตัว
ซ่อนก็จะอีน้อย
ซ่อนยังล่ะ ในสอบ โอ้ในกระสอบ ไป เอาอวยแล้วพี่น้องไป เดินทางเดินสาย เอาอวยเอาอวย มาเมืองน้ำตกพี่น้อง กลับบ้านทางกลับ ทีมงาน ทีมงานขาลุย <laughs> มีแต่ผู้มันหมานมีแต่ข่อยบ่ได้ก็คือหมูข่อยเล่นโตข่อยบ่เอาเฮ็ดเพราะฝ่ายมันก็เจ้าได้หลาย เต็มตาแล้วเนี่ย
ว่านั้นได้ได้แม่เลี้ยงใหม่มันแล้วเป็นตะกี้ ตัวช่วงมือเต้าหนึ่งแม่
เอ๊ะโอเลี้ยงไหมบ่เนี่ย
มันแห้งอะเนี่ย
โอ้มันน่ะ
มันถือแดด
เออปวกไง
มันเป็นลักษณะนี้ยังว่ามันเอาไว้รวดแล้ว
ตอนซ้อนเนี่ยปวกไงพี่น้อง
มันได้อีก
เจ้าใด
ไปปลาแล้วไม่ท้องก็มี
บรรยากาศ
ทางลงมาอีกแล้ว
น้ำเย็นเย็นเด้ นั่นยายยายท้องเออยายท้องก็ได้
นะ กลางกลางว่าแม่อยู่ไกลจะมาสบายเขา
ยายท้องก็ได้หมอได้ปวกหลายแต่ปัญญพงไหมเฮ็ดละโงก
มันโดดฝน วันนี้
ไอ้ต้องก้นหมาน
มันถือฝนบาง
แมนแมนถือฝนโพด
มันก็เลยเป็นแบบ
เดินทางกลับแล้วพี่น้อง
บักตา
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
อย่างไรไม่หน่อย
บรรยากาศ
ตา
บรรยากาศเนี่ยก็ละเนี่ยน้ำตกงามคักน้ำตกพี่น้อง
เอายางกันไป
น้ำตกงามงาม
ออก
น้ำตกน้ำตก
ไปยางน้ำน้ำนี่แหละ ไป
น้ำตกบางนีไหม งามงามพี่น้องบรรยากาศธรรมชาติ ไม่ชมจ้าเออหิวเข่าวคือกันได้อยู่เนี่ย อืมอืมไปไปไปหิวเข่าวหิวเข่าว หิวเข่าวคือกัน
เราหอดรถกับบ่ายสองบ่ายสามก็ถึงหอดเนี้ย
อืม แมน ไปไป โอ้อาวโอ้อาว
โอ้ยแต่แม่
โอ้งามคักโอ้ย น้ำตกมาถือว่ามาเที่ยวเด้อมื้อนี้เด้อ
ว่ากับนั้นกับนั้นเมื่อเต้านี่หลาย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 คนนี้
ถือว่ามาเที่ยวเด้อมื้อนี้เด้อ เฮ็ดบ่ได้นี่ผู้ขาได้ซ้ำนี่พี่น้อง <coughs> นี่นะ โอ้ยตกทางนี้กับน้ำตกเด้อนี่เด้อ แต่พี่กำลังเคยมาเห็นนี่แหละ น้ำตก ผู้นี่ผู้นี่กำลังเคยมาเห็นพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ น่าเจอกันใหม่